ครับสวัสดีครับเพื่อนๆข้าราชการท้องถิ่นทุกท่านครับ วันนี้ผมมาที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มาในฐานะ กรรมการกลางพนักงานเทศบาลนะฮะเพื่อมา ประชุมคัดเลือก ผู้ทรงคุณวุฒิในก เทศบาลนะฮะซึ่งวันนี้ก็จะมีการเสนอชื่อนะฮะเสนอชื่อผู้สมควรได้รับ การเลือก เป็นผู้ทรงวุฒิในกต่างๆไม่ว่าจะเป็นกอบจกอบตและก็กเทศบาล ซึ่งได้คุยกันนอกรอบแล้วก็คุยกัน ภายในว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ทรงที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเดิมนะครับ แล้วก็ผมก็ได้เสนอให้พี่สรณเทพเนานะซึ่งเป็นปลัดเทศบาล อดีตปลัดเทศบาลเมืองสารคาม เป็นนายซึ่งท่านเป็นนายกสมาคมพนักงานเทศบาลแห่งประเทศไทย แล้วก็เป็นอนุกรรมาธิการของวุฒิสภานะ ในด้านการปกครองท้องถิ่น แล้วก็ยังเคยเป็นอดีตกอบต.กเทศบาลนะฮะถึง4สมัย ก็ ที่ประชุมก็เห็นชอบด้วยนะฮะว่าให้เลือกพี่สรณะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผู้ทรงวุฒิที่รับการเสนอชื่อวันนี้นะครับ ก็จะได้ไปเลือกกันเองนะวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้นะครับก็อันนี้แจ้งให้พวกเราทราบ ส่วนวันนี้ผมก็ถือโอกาสได้พูดคุยกับท่านอธิบดีนะฮะแล้วก็ ท่านผอ.ชนินนะฮะแล้วก็อาจารย์ปิยะนะผอ.ปิยะนะครับในที่ประชุม ซึ่งสรุปนะฮะว่าเรื่องว.58 นะเพราะว่าติดตามให้ตลอดนะฮะไม่ใช่นิ่งนอนใจว.58 นี้ท่านผอ.ชนินได้ชี้แจงว่า จะ แจ้งเวียนนะแจ้งเป็นรายคนนะ ทยอยแจ้งน่าจะอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าทยอยแจ้งสำหรับคนที่ ติดว.58 นะ ทยอยแจ้งตั้งแต่คนที่คุณสมบัติครบแล้วนะคุณสมบัติครบแล้วก็ให้แต่งตั้ง นะให้แต่งตั้งในวันที่ครบคนที่ยังคุณสมบัติไม่ครบก็จะ ให้ไปรักษาการก่อนนะครับส่วนท่านที่ ได้สละสิทธิ์ไปนะก็ทยอยเรียกนะถ้ามีตำแหน่งว่างก็ทยอยเรียกนะครับอันนี้ท่านรับปากต่อหน้าอธิบดีนะว่าหนังสือ กำลังทยอยนะดำเนินการนะครับ โดยไม่แจ้งเวียนนะจะเป็นการแจ้งเจ้าตัวเป็นรายคนนะฮะเพราะนั้นหนังสือนี้จะไม่มีการแจ้งเวียนไปยังจังหวัดต่างๆนะคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็จะไม่รับทราบ เรื่องที่สองนะเรื่องขั้นโควิดนะครับ ท่านผอ.ชนินชี้แจงว่าขั้นโควิดเนี่ยจะ ได้ เสนอแล้วนะครับ เสนอ คือกพเนี่ยได้ตอบข้อหารือมาแล้วนะ แล้วก็อนุก3กได้ประชุมแล้วมีมติ ว่า ก็เป็นไปตามที่เคยชี้แจงนะว่า ผู้ที่ได้รับคำสั่งนะฮะให้ปฏิบัติหน้าที่โควิดนะ ก็จะได้รับ เลื่อนขั้นเป็นกรณีพิเศษ2ขั้นนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ต้องปฏิบัติงานจริงนะฮะไม่ใช่ว่ามีคำสั่งแต่ไม่ปฏิบัติงานจริงอันนี้ขึ้นอยู่กับอบท.แต่ละแห่งต้องไปตรวจสอบกันเองนะครับโดยหนังสือ โดยเรื่องนี้นะฮะจะนำเข้าที่ประชุมกกลางอีกครั้งหนึ่งในเดือนนี้นะฮะแล้วก็น่าจะแจ้งเวียนเดือน มีนาคมนี้นะฮะอันนี้ก็ขอแจ้งให้พวกเรา รับทราบเป็นเบื้องต้นเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ